อบอุ่นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆเป็นกันเองนะครับผมนะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นรู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาในจุดที่เราเคยยืนอยู่ตรงนี้เคยมาดูพี่ๆศิลปิน
อ่า
มาทางน้ำกับเอมฮะน้ำกับเอมรู้สึกไงบ้างวันนี้มาสุราษฎร์ธานี
ก็น่ารักมากเป็น campus ที่แรกของเราแล้วก็เป็นครั้งแรกของเราน้องๆก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะ campus ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าถ้าสมมติว่ามีซิงเกิลใหม่เนี่ยครั้งหน้าต้องมาที่นี่แน่นอนเพราะน้องๆให้การต้อนรับดีมากๆเลย
ก็เหมือนกันดีใจค่ะที่มาถึงแล้วก็มีคนร้องเพลงเราได้ แล้วก็ขอบคุณแฮปปี้ไทม์แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนด้วยแล้วกันค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยสองซิงเกิลใหม่ของทั้งสองคนเนี่ยเปิดใจไม่เปิดตัวปากดีไม่มีที่ไปนะฮะแชมป์ Happy Time ประจำสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฮะเป็นเปิดใจไม่เปิดตัวแล้วก็รองแชมป์คือปากดีไม่มีที่ไปด้วยปรบมือให้ทั้งสองคนด้วยฮะ มาถึงกิจกรรมในวันนี้เนี่ย ซานิก็มีซิงเกิลใหม่เช่นเดียวกันนะเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี่เองที่ร้องไปเมื่อสักครู่
ยังไม่ได้ไปโปรโมทที่
ตัวเองหรอกนะแต่จริงๆอ่ะให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจคุยๆแต่ว่าให้ศึกษากันไปก่อนละกันเพราะว่าทุกคนก็อยู่ในวัยเรียนอยู่อะไรเงี้ยก็อยากให้ตั้งใจเรียนกันมากกว่าค่ะน้องน้ำว่าไงคะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญควรจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานการที่ เด็กๆคนหนึ่งเนี่ยที่จะมีความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยความคิดเขาจะแปลกไปแปลกไปจากเด็กที่ตั้งใจเรียนปกติน้องจะมีความคิดอื่นๆที่มันไม่โยงเข้ามาในเรื่องเรียนแล้วความคิดน้องจะมัวแต่คิดถึงเรื่องอื่นไม่สนใจเรื่องเรียนแล้วน้องก็จะเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งถ้าน้องหยุดก่อนรอก่อนแป๊บเดียวน้องจะมีชีวิตที่ดีโตขึ้นไปเป็นลำดับขั้นอย่างดีงามเพราะว่าพี่ที่ผ่านมาแล้วตอนมสองมสามเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญที่สุด เพื่อนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราเคยมีคนพูดเอาไว้แต่ว่าตอนมสองมสามเนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเรายังเด็กอยู่แต่ว่าถ้าน้องผ่านณจุดนี้ไปได้ ชีวิตดีมันมีอยู่จริงๆอ่ะเนี่ยอย่างพี่เอ็มเนี้ยค่ะเขาเรียนจุฬามหาวิทยาลัยจุฬาถ้าน้องคิดว่า อย่างอ่ะพี่เรียนธรรมศาสตร์พี่ไม่เรียนธรรมศาสตร์ นะคะพี่แม็กกำลังจะเรียนมรังสิตถ้าน้อง เลือกชีวิตที่ดีได้ทำไมน้องจะไปแตะจุฬาแตะธรรมศาสตร์ไม่ได้ทำไมน้องจะเป็นหมอไม่ได้แต่ถ้าน้อง จะจบแค่เซ็ก มันก็จะไปเรื่อยๆน้องเห็นอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วทั่วไปเห็นอยู่แล้วเลือกเองชีวิตตัวเอง
นะคะก็พี่ทีก็เป็นตัวอย่างที่ดี คมมาก คมมากๆเลยนะฟังเอาวันนี้ฟังเสียงพี่แม็กซ์สักนิดไหม
อยากฟังเสียงพี่แม็กซ์
ใครยังไม่เคยฟังนะฮะ ไปแนะนำอ๋อซีรีส์เรื่อง เอ เอส The Series ครับผม
อ่ะ
ครับ
เอาพี่แม็กซ์ต้องต้องส่งไมค์ต่อด้วยนะคะด้วย
ครับสำหรับใครที่ยังจำชื่อพวกเราไม่ได้นะครับนี่แม็กครับเบเอมแล้วก็น้ำนะครับผมก็คือผมก็มีซิงเกิลแรกนะครับชื่อเพลงขอฉันฟังเรื่องเศร้าของเธอนะครับชื่อยาวนะครับแต่เพลงไม่ยาวขนาดนั้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ส่วนของเอมนะคะก็ฝากเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวด้วยละกันก็อยากจะฝาก ทุกคน โหวตกันต่อนะคะโหวตกับ Happy Time ได้เลยนะคะให้เป็นที่หนึ่งหลายๆสัปดาห์เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอมค่ะ
สำหรับน้ำนะคะซิงเกิลแรกของชีวิตนะคะปากดีไม่มีที่ไปก็ตอนนี้อันดับสองก็โหวตให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วกันนะ ก็ฝาก เอ เอฟ สิบเอ็ด The Series นะคะพี่ๆทั้ง สิบสอง คนเลยนะคะแล้วก็สำหรับพี่เนี่ยมีละครของตัวเองแล้วนะคะนะไหนใครรู้จักพี่เขื่อนเคโอติกบ้างฮะ เขาเล่นเป็นแฟนเขื่อนด้วยแหละ อย่าลืมดูนะคะแผนรักฉบับออร์แกนิกได้ทางช่อง True for You ค่ะ
ค่ะของคนนี้นะคะเมื่อสักครู่ร้อง